ตอนแรกเนี่ยพี่สาวของน้องลูกหมีเนี่ยเข้าวงการแสดงก่อน น้องลูกหมีเนี่ยก็ไปคลานต๊อแต๊ะต๊อแต๊ะอยู่ที่กองถ่ายอะค่ะ เวลาเขาเข้ากล้องก็จะพยายามคลานไปตรงกองถ่าย พี่ก็คอยสังเกตเขา พี่เห็นว่าน้องลูกหมีเนี่ยเขา แสดงออกให้เรารู้สึกว่าเขาเนี่ยอยากจะทำแบบพี่ๆบ้าง พี่ก็เลยลองให้เขาเนี่ยรับงานดูค่ะ ขณะที่เขาแสดงละครไปเรื่อยๆเนี่ยน้องลูกหมีได้มีโอกาสไปทำงานชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นงานพิธีกร ปรากฏว่าน้องลูกหมีเนี่ยพอเขาเข้าไปเทสแล้วเนี่ยเขาบอกกับพี่ว่าเขาชอบ พี่ก็มีความรู้สึกว่าในการเป็นพิธีกรเนี่ยในเมื่อน้องชอบเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งดีกับเขา เพราะว่างานพิธีกรมีส่วนให้น้องลูกหมีเนี่ยได้แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ในตัวเองในการพูด และสองยังมีส่วนช่วยให้น้องลูกหมีเนี่ยสามารถพูดภาษาเนี่ยได้ชัดเจนและถูกต้อง ซึ่งน้องลูกหมีเนี่ยจะพยายามฝึกฝนตัวเองเสมอทุกครั้งเมื่อได้บทของพิธีกรมา การเรียนเวลาวิชาภาษาไทย น้องลูกหมีจะเป็นคนที่พูดจาชัดเจนและถูกต้องอักขระ ก็พี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีที่ลูกเราเนี่ยได้มีโอกาสเป็นแบบอย่างที่ดีต่อน้องๆ เมื่อเรารู้สึกว่าลูกเราเนี่ยเขามีความสามารถตรงไหน อยากให้คุณพ่อคุณแม่ลองให้โอกาสลูก ให้โอกาสเขาว่าให้เขาทำในสิ่งที่เขาชอบ แล้วเขาจะทำไปได้ดีค่ะ นอกจากพี่จะดูแลน้องลูกหมีและแนะนำน้องลูกหมีเนี่ยในเรื่องการเป็นพิธีกรของเขาแล้วเนี่ยพี่ก็ยังจะช่วยดูแลในด้านสุขภาพของน้องลูกหมีด้วยเพราะน้องลูกหมียังเป็นเด็ก ต้องทานอาหารที่ถูกต้องและครบถ้วนต้องดื่มนมมากๆ ต้องทานผักเยอะๆนะคะ แล้วก็ทานอาหารที่เสริมสร้างให้น้องลูกหมีโตขึ้น แล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วยค่ะ เอ๊ะแล้วโตขึ้นลูกหมีอยากเป็นอะไรคะ
ก็อยากเป็นพิธีกรไม่ก็นักแสดงแล้วก็นักร้องค่ะ
ความสามารถด้านการรับรู้และเข้าใจมิติสัมพันธ์ ความสามารถด้านการรับรู้และเข้าใจมิติสัมพันธ์ หมายถึงการที่เด็กรู้จักสังเกต และสามารถสื่อความคิดออกมาเป็นภาพได้ ชอบใช้ความคิดในการออกแบบสิ่งที่มองเห็น และจินตนาการสิ่งเหล่านั้นออกมาเป็นรูปภาพ ลองสังเกตดูว่าลูกชอบหยิบสิ่งต่างๆมาพิจารณาอย่างสนใจ หรือชอบเล่นของเล่นต่อบล็อกรูปทรงต่างๆ หรือชอบเขียนภาพจากความนึกคิดหรือไม่ คุณพ่อคุณแม่ควรเริ่มจากการให้ลูกได้เล่นต่อบล็อกรูปทรงต่างๆ ปั้นแป้งโด ระบายสี วาดรูป ให้ลูกดูหนังสือภาพ เล่นเกมต่อภาพ และควรฝึกตั้งคำถามปลายเปิด ให้ลูกได้จินตนาการ และใช้ความคิดสร้างสรรค์หาคำตอบ ให้ลูกได้เล่าความคิด และอธิบายภาพวาดจากจินตนาการของลูก
ค่ะ ไม่ใช่ อันนี้ยีราฟ ยีราฟ นี่ยีราฟอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้โหยเก่งจังเลย หมดแล้ว
วาดดาวนี่เขาชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าเขาคง เห็นตัวอย่างทั้งพ่อก็วาดรูปวาดการ์ตูน พี่ชายเขาก็เป็นนักเขียนนักวาดด้วยเหมือนกัน นะครับ ก็พอเห็นทั้งพ่อทั้งพี่ชายวาดรูปเขาก็เลยอยาก จะวาดบ้าง ก็ตั้งแต่ประมาณสัก ขวบกว่าๆ2 ขวบที่เขาเริ่มจับดินสอจับปากกาได้ แต่นั้นเขา ในส่วนของเขาเองเนี่ยเขาคงมองว่ามันเป็นการเล่น นะครับ แต่เราก็ ไม่หวงในเรื่องของสี ของปากกาของกระดาษ เพราะว่าเขาอยากจะเล่นแบบนี้เราก็ให้เขา นะครับ แต่เขาก็เล่นตุ๊กตาเล่นอะไรอย่างอื่นเหมือนเด็กๆทั่วไป เพียงแต่ว่า พอเขาอยากจะใช้สีใช้ปากกาใช้พู่กันของพ่อของพี่บ้าง เราก็ให้เขาได้ใช้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นการเสริมพัฒนาการของเขา เพราะว่าเวลาเขาวาดรูป นะครับ กล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่เขาก็ได้ทำงาน แล้วก็เป็นการสนอง จินตนาการของเขาด้วย เราก็
มีขาเดียวมันมีขาเดียว
ส่งเสริมเขาแต่ส่งเสริมในความคิดที่ว่า อาจจะไม่ได้มุ่งหวังว่าเขาจะต้อง
จุกรอจุกจุก
เป็นศิลปินในอนาคตหรือว่าวาดรูปเก่งนะครับ เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันคงใช้เวลาอีกระยะหนึ่งเพียงแต่ว่าความสนใจของเขาตอนนี้นะครับ
นี่คืออะไร จุด
เราฉวยโอกาสที่จะ ส่งเสริมเขานะครับ ให้เขา พัฒนาทักษะเขามากขึ้นนะครับ ให
MR อ่านว่ามิสเตอร์
้เขามีประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้สีต่างๆนะครับ
R U นี่อ่านว่าอะไรเนี่ย
ซึ่งในแง่ของศิลปะแล้วเนี่ยการที่เขา ได้ใช้สีหลายๆชนิดเนี่ย
อามิสเตอร์
เขาก็ได้เรียนรู้ไปด้วย นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิด
แม่มิสเตอร์
คุณพ่อคุณแม่บางท่านเนี่ยเห็นว่าลูกของเราเนี่ยชอบวาดรูป นะครับ ก็อาจจะสนับสนุนทางด้านนี้ ให้เขาได้ใช้สีต่างๆ สีไม้สีเทียนสีเมจิก ซึ่งมีคุณสมบัติแตกต่างกัน เขาก็ได้เรียนรู้ได้พัฒนาทักษะ
คือปกติแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะวาดรูปแค่อย่างเดียวบางทีเขาไปโรงเรียนเขาก็ ไปรับจากคนอื่นมาด้วยในเรื่องอาจจะเป็นอยากจะไปรำ อยากจะไปเรียนอย่างอื่นๆเราก็สนับสนุนเขาเหมือนกัน ก็นอกจากเรื่องที่เขาทำนี่ก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพเขาด้วยเรื่องอาหารว่าเขาชอบอะไรอย่างเวลาเขาทำงานเนี่ยบางทีเขาก็ลืมเขาก็สนุกก็ลืมกินก็ต้องคอยเตือนปิงกุ
อ้าว แล้วปิงกูมันคือตัวอะไร
นกเพนกวิน
นกเพนกวิน
มันกำลังทำอะไรอยู่อะ
เล่นสกี
เมื่อลูกอายุได้1 ขวบ ลูกจะทำอะไรได้มากมาย ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ตื่นเต้น ลูกจะเริ่มเกาะยืนและหัดเดิน คุณแม่จะต้องจัดพื้นที่ให้ปลอดภัยและกว้างพอ เพราะลูกจะสนุกกับการเดินอย่างมาก และสนุกกับการเดินสำรวจสิ่งแวดล้อมรอบตัว จึงต้องคอยเก็บสิ่งของที่เป็นอันตรายให้ห่างมือลูกนะคะ เพราะในวัยขวบกว่านี้ ลูกจะหยิบจับถือของได้คล่องแคล่ว ควรหาของเล่นที่พัฒนาการใช้มือและสายตาให้มากขึ้น และวัยนี้ลูกจะเริ่มพูดและเข้าใจคำพูดมากขึ้น ควรส่งเสริมด้วยการอ่านนิทาน ร้องเพลง เปิดเพลงเด็กๆ ภาษาง่ายๆให้ลูกฝึกร้อง และควรเริ่มฝึกวินัยให้ลูก เช่น เก็บของเล่นเมื่อเล่นเสร็จทุกครั้ง ฝึกให้ลูกหัดรอคอย สอนเรื่องการแบ่งปัน แม้ลูกจะยังทำได้ไม่ดีในช่วงแรก แต่ลูกก็จะเรียนรู้และทำได้ดีในครั้งต่อๆไปค่ะ
หลงกับคุณแม่หาคุณแม่ไม่เจอน้องเกรซจะทำยังไงคะ
จะไปหาคุณพ่อแทน
S26 Progress Go แคลเซียมสูง และมีฟอสฟอรัส นิวคลีโอไทด์และสูตรผสมน้ำมันสกัดจากสาหร่ายทะเลเซลล์เดียว เพราะวัยนี้ควรใส่ใจให้ครบรอบด้าน
กลัวความมืดหรือเปล่านะ
ไม่กลัว
ทำไมอะ
มีไฟฉาย
S26 Progress Go แคลเซียมสูง และมีฟอสฟอรัส นิวคลีโอไทด์และสูตรผสมน้ำมันสกัดจากสาหร่ายทะเลเซลล์เดียว เพราะวัยนี้ควรใส่ใจให้ครบรอบด้าน
Multiple Intelligence การพัฒนาความสามารถครบรอบด้าน ตอนที่ 2 ความสามารถด้านดนตรี และความสามารถด้านมนุษยสัมพันธ์ ความสามารถด้านดนตรี ความสามารถด้านดนตรีนี้ดูจะเป็นความสามารถที่มีเสน่ห์อยู่ไม่น้อยนะคะ เพราะเกี่ยวกับการรับรู้ที่ลึกซึ้งและซาบซึ้งทางด้านดนตรีไม่ว่าจะเป็นทำนอง การประสานเสียงของดนตรี โทนเสียง จังหวะต่างๆ ถ้าลูกชอบร้องเพลง เต้นตามจังหวะได้ถูกต้อง จดจำทำนองดนตรีได้เร็วและไม่ค่อยลืม ลูกมีโอกาสที่จะชอบเล่นดนตรีในตอนโต ซึ่งหากลูกได้เล่นดนตรี ก็มีโอกาสที่จะมีอาชีพเป็นนักแต่งเพลง นักดนตรี นักร้อง หรือเป็นดีเจก็ได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ควรส่งเสริมให้ลูกได้เรียนรู้เสียงต่างๆ ตั้งแต่เล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงของเล่นเขย่า หรือเสียงต่างๆในธรรมชาติ ให้ลูกได้ฟังเพลง หรือร้องเพลงกับลูก โดยให้ลูกเคาะจังหวะตาม หรือเต้นตามจังหวะเพลง แม้ในเวลานอน คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถร้องเพลงเบาๆกล่อมลูก หรือเปิดเพลงบรรเลงกล่อมเด็ก ให้ลูกฟังก่อนนอน นอกจากลูกจะซึมซับความไพเราะของเสียงเพลงแล้ว ยังทำให้ลูกหลับสบายไม่โยเยอีกด้วยนะคะ นอกจากประโยชน์ที่ทำให้ลูกรักดนตรีแล้ว การเปิดเพลงให้ลูกฟังใน